สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูฟองอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูฟองจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เรื่องการปฏิบัติตนในวันแม่สัญลักษณ์ของวันแม่ค่ะเด็กๆ
และ
วันแม่จะมีสัญลักษณ์คืออะไรกันบ้าง เด็กๆ ไปฟังพร้อมครูฟองเลย
สัญลักษณ์ในวันแม่ เด็กๆเห็นหรือเปล่าคะว่าบนหน้าจอมีดอกไม้สีขาว จะเป็นดอกอะไรเด็กๆรู้จักไหมคะ ถ้าเด็กๆไม่รู้จักเดี๋ยวคุณครูจะแนะนำให้เด็กๆรู้จักกับดอกนี้นะคะ นั่นคือดอกมะลิค่ะเด็กๆ ดอกมะลิเป็นสัญลักษณ์ประจำวันแม่แห่งชาติ เนื่องจากดอกมะลิถือว่าเป็นดอกไม้มงคลของไทย ดั้งเดิมคนไทยนิยมดอกมะลิมาบูชาพระในวันพระและวันสำคัญทางศาสนา เพราะมีสีขาวบริสุทธิ์ มีกลิ่นหอมยาวนาน แล้วก็ออกดอกตลอดทั้งปี ดังนั้นดอกมะลิจึงเปรียบถึงความรักอันบริสุทธิ์ที่แม่มีต่อลูก และมีมาอย่างยาวนานตลอดไป เสมือนสีและกลิ่นของดอกมะลิที่ขาวตลอดเวลา และหอมอบอวลตลอดทั้งวันทั้งคืน ในประเพณีไทย การไหว้มารดาจึงนิยมใช้ดอกมะลิเป็นดอกไม้หลัก และในบางแห่งได้มีการนำดอกมะลิไปทำเป็นเข็มกลัดติดที่ปกเสื้อ เพื่อแสดงเป็นสัญลักษณ์ของวันแม่นั่นเองค่ะ หรือจะเป็นการนำดอกมะลิมาทำเป็นพวงมาลัย เพื่อไหว้คุณแม่ในวันแม่ก็ได้นะคะ กิจกรรมในวันแม่ 1. นำพวงมาลัยไปกราบแม่ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต 2. ทำบุญตักบาตรและทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ 3. ร่วมงานหรือกิจกรรมต่างๆ จัดนิทรรศการการประกวดเพื่อรำลึกถึงคุณแม่ 4. ประดับไฟตามบ้านเรือน ประดับธงชาติเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ ร่วมจุดเทียนชัยถวายพระพร ที่สถานที่สำคัญของส่วนราชการในคืนวันที่ 12 สิงหาคม การปฏิบัติตนในวันแม่ 1. เด็กๆจะต้องเป็นเด็กดี ตั้งใจเรียน เป็นของขวัญวันแม่ให้กับคุณแม่ทุกปีเลยนะคะ 2. เมื่อเด็กๆอยู่ที่บ้านนะคะ เด็กๆก็นำดอกมะลิหรือว่าดอกไม้นะคะ ไปกราบคุณแม่ แล้วก็กอดคุณแม่ อย่างน้อยนะคะ เด็กๆ การกอดเนี่ยก็จะทำให้เรารู้สึกอบอุ่น การแสดงความรักให้แก่กัน เช่น การกอด การกราบ แล้วก็การบอกรัก การหอมแก้ม นี่ก็เป็นการแสดงออกและการปฏิบัติตนที่ดีในวันแม่ด้วยนะคะเด็กๆ 3. การเข้าวัดทำบุญตักบาตรและการทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ นี่ก็เป็นการใช้เวลาร่วมกันของเด็กๆกับคุณแม่ แถมยังได้บุญอีกด้วยนะคะ หรือถ้าใครเขินนะคะ ครูฟองเนี่ยมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาบอกค่ะ ถ้าเด็กๆนอนอยู่กับคุณแม่นะคะ เด็กๆก็ ไปแอบจุ๊บที่แก้มคุณแม่หนึ่งครั้ง แล้วก็บอกว่าหนูผมรักแม่นะครับนะคะ แต่เด็กๆเนี่ยไม่ต้องเขินเลยนะคะ เพราะว่าตอนที่เด็กๆตัวเล็กๆเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็จุ๊บแล้วก็กอดเด็กๆเป็นประจำอยู่แล้วค่ะ แค่เปลี่ยนกันค่ะ จากเนี้ยให้เด็กๆเป็นคนที่ไปจุ๊บไปกอดคุณพ่อคุณแม่แทนดูค่ะ และก่อนจะไปนะคะ วันนี้ครูฟองมีคำศัพท์ง่ายๆมาให้เด็กๆเรียนรู้กันค่ะ คำแรก แม่ mother คำที่สองนะคะเด็กๆ ดอกมะลิ jasmine และวันนี้ครูฟองต้องไปแล้วนะคะเด็กๆ เรามาเจอกันวันต่อไปเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ